อดทนมุ่งมั่นอย่าได้กลัวต่อสิ่งใด พระโอวาทสงฆ์จี้กงวิปลาส บุญวิเศษเหตุปัจจัยในวันนี้ เป็นบุญที่สัมพันธ์แน่นหลายภพชาติ บุญที่เคยสัญญาจะรวมทุกศาสตร์ คืนหนึ่งเดียวธรรมชาติองค์มารดา ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรม แม้วันนี้จะต้องเจอสิ่งดีหรือร้าย อย่างไรก็ตามจะต้องมีเพียงจิตที่สำนึกขอบพระคุณอย่างแท้จริง ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรม แม้จะต้องเจอความทุกข์จิตใจ ก็อย่าได้ละทิ้งมโนธรรม แม้จะสมหวังร่ำรวย ก็อย่าได้ออกห่างจากธรรม ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรม หนึ่งชีวิตจะต้องรู้คุณค่าภายในตน กำหนดทิศทางตนมุ่งเดินสู่เป้าหมายอย่างแน่วแน่และมั่นคง ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรมจะต้องเล็งเห็นชีวิตจิตใจเวไนยเป็นสำคัญ แล้วปฏิบัติด้วยใจอันเที่ยงธรรม ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรมจะต้องไม่มีจิตใจที่กล่าวโทษตีโพยตีพาย แต่จะต้องเล็งเห็นจิตใจภายในตนอย่างแท้จริง นั่นคือทุกเวลาย้อนมองส่องตน ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรมจะต้องละจิตใจที่ปองร้าย มุ่งก่อเกิดจิตกุศลอันยิ่งใหญ่ ละกำปากอันเป็นพื้นฐานสำหรับการบำเพ็ญ จึงก่อเกิดมหาเมตตาจิตที่แท้จริง ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรม ทุกเวลาละทิ้งใจที่ตระหนี่ถี่เหนียว ละทิ้งเพื่อส่วนตน มุ่งก่อเกิดจิตใจบำเพ็ญทาน สละเพื่อส่วนรวมเป็นสำคัญ ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรม ทุกเวลาตัดสิ่งที่กลัดกลุ้มออกจากใจ ไม่ยึดติดในสามการ มุ่งวันนี้บำเพ็ญสุขสูงสุดในชีวิต ศิษย์เจ้าบำเพ็ญธรรม ในวันนี้สำคัญที่สุดก็คือ เจ้าจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขภายในตนให้จงได้ เอาชนะใจตนให้จงได้ จึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ได้เข้าใจไหม หนทางก้าวแห่งชีวิตมีหลากหลาย อยู่ที่ใครจะใช้สิ่งใดก้าว วิธีสู่พุทธะหลากเรื่องราว แต่ใครบ้างแยกดำขาวได้ชัดเจน ชีวิตนี้ดังเรือน้อยกลางทะเล มัวร่อนเร่มิรู้ทางจะพานล่ม ชีวิตคนจึงต้องรู้จิตญาณเพาะบ่ม ให้อุดมด้วยปัญญาบารมี มุ่งในตนเถิดหนาเมธีศิษย์ กำหนดตนทางทิศอย่าบิดพลิ้ว แก้ไขตนมากจริตมากโกรธกลิ้ว จงหักนิ้วนับเวลามองย้อนใจ ศิษย์เจ้าในวันนี้มีบุญสัมพันธ์ คุณอนันต์ได้เจอธรรมวิเศษล้ำ ผู้สูงส่งปัญญาจึงรุดบำเพ็ญธรรม เพื่อจะนำตนก้าวพ้นวังวนทุกข์ ตื่นใจหนาแจ้งวิถีธรรมแท้จริง สงบนิ่งรู้เวลารู้การฟ้า รู้ชีวิตรู้มุ่งตนลิขิตพา สู่ถ้ำยานสว่างจ้าอย่างแท้จริง ศิษย์มีบุญหนุนนำแต่การก่อน อย่านิ่งนอนมองนิ่งเฉยปล่อยเลยผ่าน คุณธรรมสัมพันธ์บุญลึกยาวนาน ให้เป็นฐานสร้างอุบลอาจแท้จริง มาฝึกฝนตนคืนสู่จิตเดิมแท้ ขัดเกลาแปลหินเป็นหยกเจียระไนล้ำ มาหลอมตนงามอารามดุจทองคำ พร้อมจะนำแสงเฉิดฉายคลายทุกกรรม เริ่มวันนี้ที่จริงใจศรัทธาแท้ เริ่มวันนี้ที่แน่วแน่ในยานฟ้า เริ่มวันนี้ที่ใจไร้กังขา เริ่มวันนี้ด้วยศรัทธาเชื่อมั่นจริงเข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รักเอ๋ย ชีวิตคนดั่งเรือน้อยลอยลำอยู่กลางทะเลใหญ่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องเจอกับมรสุมที่เลวร้าย ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นอยู่ทิศทางใด หากวันนี้มิรู้ชีวิตจริงแห่งยานจากฟ้า ก็จะไม่รู้ทิศทางที่จะไป เมื่อรู้ธรรมจึงรู้ทิศทาง จึงสามารถกำหนดทิศทางให้กับชีวิตตนได้ ฉะนั้นเกิดเป็นคนจะต้องรู้คุณค่าแห่งความเป็นคน จะต้องสร้างสรรค์ชีวิตนี้ให้ยิ่งใหญ่ ด้วยสองมือสร้างคุณค่าที่แท้จริง ด้วยหนึ่งใจแห่งชีวิตสร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ด้วยสองเท้า ก้าวย่างนำธรรมแผ่ ศิษย์วันนี้จึงจะต้องรุดเร่งสร้างชีวิตให้สูงส่ง มิปล่อยให้เวลาของชีวิตต้องสูญค่าเปล่า ศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รักเอ๋ย แต่ละนาทีผ่านไปเจ้าได้มองย้อนตนสักนิดไหม ชีวิตที่ผ่านมาเป็นเช่นไร แล้วชีวิตวันข้างหน้าเจ้าต้องการจะให้เป็นเช่นไร ในวันนี้หากเจ้ามุ่งบำเพ็ญธรรม ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตลิขิตตนได้เอง เหนือชะตากรรมอย่างแน่นอน หากวันนี้ศิษย์ผู้ที่ชราวัยบำเพ็ญธรรม จะเป็นการเติมเต็มบุญให้กับตน หากวันนี้ศิษย์ผู้เยาว์วัยบำเพ็ญธรรม จะเป็นที่น่ายินดีเติบโตอย่างสง่างาม หากวันนี้ศิษย์ผู้ที่มีบุตรบำเพ็ญธรรม จะได้บุตรที่มีคุณธรรมงดงาม อีกทั้งรู้กตัญญู หากวันนี้ศิษย์ผู้ที่ไร้คู่ไร้บุตรบำเพ็ญธรรม จะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอน หากวันนี้ศิษย์ผู้ที่ยากจนทุกข์ยากบำเพ็ญธรรม ย่อมจะเปลี่ยนชะตาชีวิตให้พลิกผันได้ หากวันนี้ศิษย์ผู้ที่ร่ำรวยบำเพ็ญธรรม จะก่อเกิดกุศลอันยิ่งใหญ่ในชีวิต หากวันนี้ศิษย์ร่วมบำเพ็ญธรรม ทั้งครอบครัวย่อมจะได้พบกับครอบครัวที่เปี่ยมสุขแห่งธรรมะ เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รักเอ๋ย บุคลากรทั้งหลาย เนิ่นนานแล้วอาจารย์ไม่ได้กล่าวคำกับศิษย์รัก แต่จิตใจยังห่วงใยมิห่างหาย ยังข้างกายเจ้าอยู่ตลอดเวลา ศิษย์เจ้าเอ๋ย เจ้าเป็นอย่างไรกันบ้างหนอ ทุกใจทุกกายมากมายเพียงใดหนา หยาดน้ำตาที่ศิษย์หลั่ง ไฉนเลยอาจารย์จะไม่รู้ถึงจิตใจเจ้า ศิษย์รักของอาจารย์ต่างก็ผ่านเรื่องราวมามากมาย ทุกใจลำบากลำบนมามากมาย แต่ใจศิษย์ยังมุ่งมั่น ปวดร้าวยังก้าวเดินต่อไป อาจารย์เห็นแล้วให้ปวดร้าวใจยิ่งนัก แต่ก็ยังความซาบซึ้งใจมาให้อาจารย์ ในวันนี้ศิษย์เจ้าทั้งหลายบำเพ็ญธรรมทุกไหม แล้วทำไมต้องเสียน้ำตาจงรู้หนา ทุกวันนี้ถึงที่สุดแล้ว เจ้าจะได้พบสุขในวันข้างหน้า จงอดทนหนาอย่าได้ท้อแท้ไป แม้ว่าบางครา อาจารย์ไม่อาจเอื้อนเอ่ยถ้อยคำแก่ศิษย์รักได้ แต่อาจารย์ยังคอยเคียงข้างเป็นกำลังใจให้พวกเจ้าอยู่เสมอหนา ยังคงสื่อถึงใจศิษย์รักอยู่ทุกเวลา ขอเพียงศิษย์สงบใจ เจ้าจะรู้ว่าอาจารย์คอยชี้นำเจ้าอยู่ตลอดเส้นทาง คอยสาดแสงในยามศิษย์มืดมิดอยู่มิห่างหาย คอยเป็นพลังเกื้อหนุนในยามที่ศิษย์อ่อนล้ามิเคยดูดาย เจ้าทั้งหลายมิต่างจากลูกลัก สายใยเป็นศิษย์อาจารย์ แม้เพียงหนึ่งภพชาติก็ยังคงความแน่นแฟ้นตลอดไป ขอวันนี้ศิษย์รักเจ้าเข้มแข็ง กล้าแกร่งอดทนมุ่งมั่นอย่าได้กลัวต่อสิ่งใด มุ่งก้าวไปเพื่อวันข้างหน้า สร้างทางอริยาอันสูงส่ง จากวันนี้พรุ่งนี้หรือต่อต่อไป อย่าได้หยุดลง ในการบรรลุปณิธานแห่งตน ส่งเสริมตนส่งเสริมคนอื่น เอาใจฟ้ามานำทาง เอาคุณธรรมเคียงคู่กาย มุ่งเถิดหนา อย่าได้ให้วันพรุ่งนี้หนทางต้องขาดสายลง เจ้าจะต้องสืบส่งคบไฟให้โชติช่วงชัชวาลต่อไปหนา อาจารย์ฝากความหวังไว้ที่พวกเจ้า หวังว่าศิษย์รักของอาจารย์ จะไม่ทำให้อาจารย์ต้องผิดหวัง สุดท้ายอวยชัยให้ศิษย์รัก ได้ก้าวเดินราบรื่นตลอดเส้นทางการบำเพ็ญ จิตใจเปี่ยมสุขมีรอยยิ้ม อิ่มเอิบบนใบหน้ากันทุกๆคน บำเพ็ญจนตลอดถึงฝั่งธรรม อาจารย์จะรอพวกเจ้าที่งานหลงหวา คงได้พบศิษย์รักกันทุกคน เจ้าทั้งหลายจงดูแลตัวเองให้ดี กายใจให้สมบูรณ์พร้อมทุกเวลา มีพลานุภาพอันสูงส่ง ดูแลตนเองหนา ดูแลตนเองหนา